กแบบนี้เนี่ย ซกลกแปลว่าอะไร ซกลกก็เหมือนสวดลวดนะ สวดลวดแปลว่าอะไรแปลว่ามุมมาม สวัสดีค่ะทุกคนแปลว่ามาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มาจะให้ดูว่านี่นะมีอะไร นี่เลยจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระของแพร มาแล้วก็มีเกี๊ยว ผักก็มีมะระสด โหระพามีถั่วงอกสดนะจ๊ะ เจ้านี้ไม่หวงผักเด้อเติมได้ปกติเติมได้แบบว่าเต็มที่เลย อันดับแรกขอปรุงก่อนนะจ๊ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากซดน้ำร้อนๆเนาะก็เลยต้องจัด เส้นเล็ก เส้นเล็กไก่ตุ๋น น้ำซุปหวานๆเนาะโอ้แม่ลืมน้ำปลาพี่เอาปลาให้แม่หน่อยแป๊บเดียว ช้อนมันน้อยเด้อทุกคนที่ว่าตักหลายๆทีเนี่ย ไปซื้อน้ำปลามาแล้วเด้อบ่นว่าน้ำปลาเมิดก็ได้ เดี๋ยวขอคนก่อน มีตีนไก่ตุนน่องไก่ตุนเนาะ เส้นเล็กสด แต่ลูกชิ้นอ่ะเป็นลูกชิ้นรวม เพราะว่า แพไม่อยากแพไม่มีลูกชิ้นไก่ เกี่ยวไหมวะ หูเส้นมากเส้นเล็ก มีเลือดไก่ด้วย มีมะระตุ๋น อุ้ย อุ้ยนี่มันบักแตงโมถ้าแพรเอาออกมันจะเห็นไหมฮะ มันเห็นดีกว่ากันเนาะ เอาออกก็ได้นะ มาชิมก่อนเด้อว่าอร่อยไหมเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน อร่อยอร่อยเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเหนียวนุ่มเส้นสดเนาะ อร่อยเข้าไป ลูกใครแม่มาเก่งเข้าไปเนี่ย ไม่ยังทำเป็นลูกใครเนี่ย ตุ๋นไก่ต่างหาก ตุ๋นตีนไก่น่องไก่ แล้วก็ต้มน้ำซุปใส่หมดดอกเดือกก็ช่างมันกินได้หมด แล้วก็มีมะระสดมะระสดหั่นแช่น้ำเกลือก่อนเนาะ เข้าใจไหม แล้วก็มีมะระตุ๋น ตุ๋นในหม้อน้ำซุปเลย กินคำใหญ่ๆสวบๆเลยไหมฮะ เขาจะด่าฉันไหมว่า ซกลกแบบนี้น่ะ ซกลกแปลว่าอะไร ซกลกก็เหมือนสวดลวดน่ะ สวดลวดแปลว่าอะไรแปลว่ามุมมาม อร่อย คือดี เกี๊ยวทอด เลือดไก่ เลือดไก่ก็ดี ลองกินมะระ อร่อย อันนี้มะระตุ๋น ทีนี้มาลองมะระสดๆ มะระที่ไม่ใช่ตุ๋นเด้อ เอาไปต้มแล้วไม่หม้อน้ำซุปเนาะ มันจะขมกว่าอันสดทุกคน มันเป็นแค่แช่น้ำเกลือใช่ไหมเพราะว่าอันที่ไปเอาไปต้มน่ะแพไม่ได้แช่น้ำเกลือก่อนแพใส่ต้มเลยเพราะแพรู้ว่า ยังไงมันก็ขม อร่อย แล้วย่ำตอนนี้ จะ6 โมงเย็นแหละแดดเพิ่งออก มัดวันแดดไม่ออก อีพ่ออีแม่ ตีนเปื่อยดีดี ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ รส แพ็กกินเส้นเล็ก พี่มี่กินเส้น บะหมี่ เจเดนก็บะหมี่ ลูกแพรจะชอบกินเส้นบะหมี่ป๋าก็ชอบบะหมี่ แต่ว่าป๋าไม่กินหรอก ป๋าไม่อยู่บ้าน อ่ะคำนี้โอ้โหใหญ่มากหมดไหมวะ ไม่คะน้าปาก สวบเอาสวบเอา กินเกี๊ยวค่ะ ถ้าชอบกินเกี๊ยวทอดกับก๋วยเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่แม่จะต้องซื้อเกี๊ยวต่างหาก ไปชอบ ถ้าไม่ได้ทำให้ดูเลยอะ จนหลายอย่าง ทำก๋วยเตี๋ยวไปเลย จัดของไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้วางเพราะว่าเวลาถ้ามันจะอัดคลิปทำให้ดูหน่อย มันจะต้องได้พูดไง แล้วนี่เพชรจัดของเลือด เอาไหมลูกเอาอีกไหม อันนี้เป็นน่องไก่แผลปีกไก่ที่แพรตุน เปื่อยกำลังดีเลย มะระสด เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวตั้งใจกินอยู่ ตั้งใจกินอยู่ โอ้ พักตักไม่ขึ้นเหรอ ไม่ วันนี้ไปร้านไทยมา ซื้อกระติบข้าวเหนียวใหม่ ใหญ่กว่าเดิม อันเก่าอันนั้นมันหัก หน่อย ซดน้ำมันร้อนอย่าง อากาศจะหนาวก็ไม่หนาวจะร้อนก็ไม่ร้อนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ กินก็ ทำเอาใจคุณนายเขา พี่มีพรุ่งนี้เขาจะไปเขาค่าย เลยถามว่านางอยากกินอะไรเพราะว่านางประชุมชอบกินเส้นมันแม่เลย ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้ลูก เพราะว่าเดี๋ยวนางไป3 วัน นางจะไม่ได้กินกับข้าวฝีมือแม่ แม่ก็หิวด้า อร่อย ลูกชิ้นรวม พวงก๋วยเตี๋ยวแพร เขาก็ชามมะ เป็นคนกินอะไรจะต้องมีพิธีรีตอง ไม่ทำมีพิธีรีตองอะไรนะ ชอบถ้วยชามให้มัน เข้ากับอาหารนะ คืออะไรเข้ากับอาหาร กินตั้งแต่น้อยๆแบบนี้ไง ไปเวลาน้อยๆทุกคนก็เป็นแหละนะ เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีทำให้เอง ตอนมาใหม่ๆซื้อมาจากไทยนะ <coughs> ซื้อมา2 ใบ ที่นี่มันแตก พอดี ร้านไทยมีขาย ก็เลยซื้อมา6 ใบทุกวันตอนนี้ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่เป็นกลมๆอ่ะ เสียงดูดตีน ดูดแต่ตีนไก่เด้อตีนอย่างอื่นไม่ดูดเด้อ หมดแล้วทุกคน เหลือแค่เศษมันนิดๆ เดี๋ยวพี่จะไปเล็มให้หมดเห็นไหม เหลือแต่น้ำ อึมแล้วนะ ก็ ก็เนื้อไก่ ก็จับมาแล้วไปทุกคน ใครคิดเมนูนี่ไม่ออกก็ ลองเนาะ ลองดูเพราะว่า ทำง่ายๆ น้ำซุปโครงไก่ ไก่ตัวหนึ่งอ่ะโครงมันก็เอามาทำน้ำซุป ปีกน่องมันก็เอาหั่นมาแบบตุ๋นอะ แล่เนื้ออกมันออกเอาไปทำอย่างอื่น แล้วก็ ตีนไก่ ต่างหาก แค่นั้นจบ ไม่ยาก โอเคทุกคนคลิปนี้แพรไปแหละแพรจะไปกินต่ออีกนิด แล้วก็ยังไงก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านไปนะจ๊ะป้ายหนาจ้าโอเคจ้าคลิปนี้แพรไปแหละสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย